สวัสดีครับ Hotelman Travel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ดีวารีมักกะสัน ถนนเพชรบุรีนะครับ ก็ใครที่กำลังหาโรงแรมอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินเพชรบุรีนะครับ หรือว่าโรงแรมที่อยู่ติดถนนเพชรบุรีก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมที่นี่ดูนะครับ อาตอนนี้เฮียมาพักเนี่ยเป็นเวลาดึกแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามาทำงานนะครับ แล้วก็ หาโรงแรมก็มาเจอโรงแรมนี้นะฮะก็เลยแวะเข้ามาลองพักดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆล็อบบี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ คือล็อบบี้เขาจะทำเป็นที่นั่งแบบยาวเลยนะฮะเอาไว้แขกแบบมานั่งรอเช็คอินเช็คเอาท์หรือว่ามานั่งเล่นก็ได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นโซนของ ชั้นหนังสือต่างๆนะครับ แล้วก็ชั้นตกแต่งนะครับของต่างๆนานานะครับ แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็มืดๆหน่อยเพราะเฮียมาดึกละนะครับ ได้ห้องก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปที่ห้องนะครับ ในระหว่างรอลิฟต์เฮียก็ถ่ายบรรยากาศอีกมุมหนึ่งมาให้ดูบริเวณหน้าลิฟต์นะครับ มองตรงไปตรงนู้นก็เป็นส่วนของล็อบบี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนของที่นั่งนะครับ ที่มีเพิ่มแยกออกมานะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นห้องอาหาร ถึงชั้นห้องพักของเราแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปที่ห้องพักของเรากันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเดินระหว่างไปห้องพักนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเช็คทางหนีไฟกันก่อนนะครับ โอเคว่าต้องไปไหนอะไรยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูที่ระบบ safety นะครับกลอนประตูนะครับเนี่ยส่วนของ Do not disturb ก็เป็นป้ายนะครับ ด้านหนึ่ง Do not disturb อีกด้านหนึ่งก็เป็น Make up room นะครับ โอเคนะฮะเป็นระบบแขวนนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวสวิตช์ไฟนะครับ ก็มี อยู่ทั้งหมด สาม ส่วนนะฮะ มีรีโมทแอร์ สวิตช์ไฟหลัก แล้วก็ ซองเสียบคีย์การ์ดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ป้ายห้ามสูบบุหรี่นะครับ ปรับ สองพัน นะฮะตามมาตรฐาน อีกส่วนหนึ่งก็เป็นโซนของไม้แขวนเสื้อนะครับ ไม่มีตู้เสื้อผ้านะครับ แต่ว่ามีที่แขวนไว้ให้นะครับ พร้อมกับไม้แขวนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอ่า ด้านล่างเขาก็มีตู้เซฟนะครับสำหรับเก็บของมีค่าเอาไว้ให้ด้วยนะครับนี่อยู่ด้านล่างของที่แขวนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีในส่วนของป้ายนะครับนะ no smoking นะครับคำเตือนห้ามต่างๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นมินิบาร์นะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะฮะให้ซื้อมาเติมเองได้เลยนะครับ เขาก็จะทำตู้ว่างไว้ให้นะครับ น้ำดื่มฟรีนะครับ แล้วก็กระติกน้ำร้อนกับแก้วน้ำก็อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับทีวีเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นทีวีนะครับ อยู่ปลายเตียงนะครับ หน้ากระจกเขาก็มีไดร์เป่าผมนะครับใส่ตะกร้าเตรียมไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเตียงนอนนะครับของเฮียจองมาก็เป็น King Bed นะครับอันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับมีหมอนสองใบแล้วก็หมอนอิงนะครับแล้วก็ผ้าห่มนะฮะสังเกตก็จะไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะครับตรงนู้นก็มีโต๊ะอยู่บนหัวเตียงอันหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีโคมไฟนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับก็มีอ่างล้างหน้านะครับชักโครกนะครับแล้วก็ตรงห้องกระจกกั้นนู้นก็เป็น โซนของห้องอาบน้ำนะครับอ่านี่เป็นกระจกนะครับหน้าอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็มี ส่วนของตรงนี้ครับผ้าเช็ดตัวนะครับให้สองผืนนะครับ แล้วก็ในนู้นก็มีพวกแชมพูนะครับกับเจลอาบน้ำให้นะครับส่วนแห้งส่วนเปียกก็แยกกันมีกระจกกั้นนะครับ เช้านี้ลงมาทานเบรคฟาสต์นะครับพอดีเฮียจองมาเป็น อาร์ บี นะครับรวมอาหารเช้าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลายบุฟเฟ่ของห้องอาหารนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับก็มีอาหารทั่วไปนะครับไข่สลัดนะครับน้ำผลไม้น้ำเปล่าขนมปังปิ้งนะฮะ ก็โอเคครับผม ดูโอเคเลยนะฮะห้องอาหารเล็กๆกระทัดรัดนะครับ ห้องอาหารเขาก็จะมีมาสคอตอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นพี่หมีตัวเบ้อเริ่มตัวนี้แหละนะฮะก็จะเห็นมีคนมาถ่ายรูปกับมันตลอดเลยนะครับก็ถือเป็น มาสคอตอีกอย่างหนึ่งของที่ห้องอาหารนี้นะฮะ ถูกใจเด็กๆเขาละ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวที่ Dvaree Xpress Makkasan Bangkok นะครับใครที่อยากจะมาพักนะครับก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับตัวของ Express ก็เป็นอีก category หนึ่งของ Dvaree นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Hotelman Travel นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Hotelman Travel ด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามเพจ Hotelman ยอดมนุษย์โรงแรมกันด้วยนะครับแล้วก็รายการ Hotelman Live นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับมีอะไรก็มาคุยกันได้ใน Hotelman Live นะครับพูดคุยสนทนาปัญหาทั่วไปของชาวโรงแรมนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ